โอ้ย อาเต้อะไรเนี่ยทำไมนางเดลไปอยู่บนนั้นนะเนี่ย
เดลชอบที่สูงสูงครับ
มอคค่า มอคค่า
เดลชอบดูวิวครับมอคค่ามาเที่ยววัดตโนดอำเภอบางกรวยนนทบุรีอยู่ริมคลองบางกอกน้อยเพราะเราได้ข่าวว่าวัดนี้มีร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟที่ไม่คิดเงินค่ากาแฟแล้วแต่ท่านจะบริจาคหยอดใส่ตู้บรรยากาศดีมากมีปลาเยอะเลยด้วย
ไปเดี๋ยวไปให้อาหารปลากัน เห็นไหม
ดูปลาลูกเด็กๆดูปลา เห็นปลาไหม เห็นไหม
ปลาตรงนี้แหละ ริมแม่น้ำ
ไปสั่งกาแฟ เด็กๆเอาอะไร ต้องการอะไรคะ ต้องการอะไรครับเจ้านาย ขออเมริกาโน่หวานน้อยนะคะ เย็น ไม่หวานอยู่แล้ว
นี่อะไรเนี่ย
มี เป็น หิวน้ำกันไหมเด็กๆกินน้ำนะกินน้ำนะลูก ระวังลาเต้จะออก
อาเต้ เดลมอคค่าลาเต้ มอคค่า น้ำอะไรเนี่ย
อเมริกาโน่หวานน้อย
ดูดิ
ดูวิวคลองบางกอกน้อย มีปลาเยอะเลย เนี่ยเป็นคลองที่ เชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาเหนือจังหวัด เหนือท่าน้ำหอนาฬิกานนทบุรีแล้วก็เลื้อยเข้ามา ไปจนออกอีกด้านหนึ่งทางทิศใต้ก็คือ ข้างโรงพยาบาลศิริราชตรงสถานีรถไฟบางกอกน้อยไปออกทาง เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยา เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เป็นอเมริกาโน่หวานน้อย แล้วเราก็ทานกับ อาหาร ของว่างวันนี้ แต่ว่าของว่างพวกนี้ต้องจ่ายเงินสด ยกเว้นกาแฟเท่านั้นน่ะที่เราบริจาคใส่ตู้ เด็กๆ เราจะไปหาปลากัน มีปลาเยอะเลย เราจะลงยังไงเนี่ย เอาระวัง 1 2 3ไปแล้ว ไปแล้ว ระวังเดวระวัง ไปแล้ว เราจะไปดูปลากัน เห็นไหมเด็กๆเห็นปลาไหม นี่เราหยอดเหรียญ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
10 บาท
10 บาท หูได้มาตั้งถังหนึ่ง แล้วเราก็มาโยนตรงนี้เด็กๆมอง 1 2 3 อู้ อู้ ลงไปไหมลงไปไหมลูก มอคค่าลาเต้เดียว ลงไหมลูกลงไหม ปลาเต็มเลย เด็กๆเห็นปลาไหมลูก ดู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 เยอะแยะเลย ปลาที่นี่สุภาพนะ รู้สึกเป็นระเบียบมากเลย อ้าว 10 บาทได้กินเยอะเลย อุ้ยมีเผือกด้วยมีเผือกด้วย นกก็มา นกก็มากินด้วยอ่ะนกก็มากินด้วยอ่ะ นกก็มากินด้วย ให้นกด้วยนกนกนก ให้นกด้วย นกด้วยนกด้วยหมดแล้ว เด็กเด็กๆร้อนไหมวันนี้มีพัดลมมาคงหายร้อนนะมอคค่า bye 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 มองมอคค่ามองปลาใหญ่เลย bye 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 ท่านผู้ชมขอบคุณนะคะที่ติดตามมอคค่าและเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ มอคค่า ขอลาไปก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้สามหนุ่มสามมุมของเรา ได้มาเที่ยววัดโตนดบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย